กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะอาจารย์ยโสธราได้มาศึกษานะคะแหล่งชุมชนโบราณนะคะของชาวกวยสวยนะคะ ด้านหลังของอาจารย์นี่ก็คือปราสาทเต่าทองนั่นเองนะคะแล้วก็ด้านหลังนี้นะคะเป็นองค์ประธานก็คือเป็นพระพุทธรูปนะคะปางมารวิชัยนะคะที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยโบราณหรือเรียกว่าเป็นพระเก่าแก่โบราณโบราณนะคะหลายร้อยปีทีเดียวนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะพาทุกท่านนะคะชื่นชมบรรยากาศโดยรอบแล้วก็จะกล่าวนะคะเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวฝนก็เริ่มที่จะตกลงมาแล้วเพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝนนั่นเองนะคะท่านผู้ชมเนาะ ภายในบริเวณแถบนี้นะคะเมื่อหลายปีก่อนนั้นนะคะได้ออกข่าวหน้าหนึ่ง นิวสุรินนิวนะคะว่า มีการขุดนะคะหรืออมีฝนได้ชะล้างนะคะพื้นที่แถบนี้นะคะเห็นไหมเนี่ยพื้นที่แถบนี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยพื้นที่แถบนี้นะคะได้มีการชะล้างน้ำลงไปเกิดจากการฝนตกเกิดจากการกัดเซาะนะคะของพื้นดินและก็มีผู้คนได้มาเห็นพระพุทธรูปนะคะพระพุทธรูปที่เปลี่ยนพระบุเงินพระบุทองนะคะจำนวนหลายองค์ด้วยกันนะคะแต่ณปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่าพระองค์นี้ไปอยู่ที่ใดอย่างไรซึ่งอาจารย์ก็เคยมานะมามาบูชามากราบไหว้มาดูเหมือนกันก็ยังได้มาถ่ายรูปไปนะคะถือว่าเป็นพระบุเงินบุทองที่ถูกสร้างขึ้นในสมัย ปลายอยุธยาล้านช้างนะคะแล้วก็กลุ่มของ ชาว ลาวนะคะจะมักนิยมสร้างพระบุเงินบุทองเพื่อเป็นการต่อชะตาชีวิตของตนเองนะคะแล้วก็ต่ออายุพระศาสนาแล้วก็ถือว่าเป็นการสืบสานพระศาสนาแล้วก็เป็นการ เพิ่มบุญบารมีให้กับตนเองด้วยในฐานะที่ตนเองเป็นชาวพุทธและมีความเชื่อในการสร้างพระพุทธรูปเพื่อสืบสานพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปีนั่นเองนะคะท่านผู้ชมบริเวณแถบนี้จึงถือว่าเป็นดินแดนโบราณนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะที่สมัยแต่ก่อนนะคะมีการกล่าวจากการสัมภาษณ์ของอาจารย์จริงๆว่าแม้แต่นกนะคะนกเนี่ยทุกชนิดเลยที่จะบินข้ามพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยบินข้ามแล้วก็ตกลงมาก็ตายเลยนะคะพระพุทธรูปองค์นี้นั่นเองนะคะท่านผู้ชมนะพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยนะคะเวลามีนกเนี่ยนะคะบินข้ามมาเนี่ยนะคะก็จะตกลงมาตาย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 จนชาวบ้านเนี่ยไม่กล้าแม้กระทั่งเดินข้ามเดินผ่านสถานที่แห่งนี้จะต้องเดินเลี่ยงไปที่อื่นนะคะยามค่ำคืนก็จะเกิดเสียงมโหรีปี่พาทย์นะคะทำนองดนตรีนะคะดังออกมาในสถานที่แห่งนี้นะคะก็มีการจุดคบเพลิงนะคะมีการ จุดไฟต่างๆจนสถานที่แห่งนี้เนี่ยนะคะ สว่างไสวกันไปหมดเลยนะคะในยามช่วง สิบห้า ค่ำช่วงวันเพ็ญนะคะดังนั้นคนเก่าแก่โบราณโบราณจึงมีความเชื่อนะคะอย่างมากว่าสถานที่แห่งนี้ต้องเป็นสถานที่ที่เคยมีความสำคัญและมีความจำเป็นในสมัยก่อนๆเป็นแน่นอนนะคะแล้วก็น่าจะเป็นภูเขานะคะอันศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นเนินสูงนะคะที่มีการสร้างพระพุทธรูปแล้วก็น่าจะเป็น ที่ในการกระทำพิธีกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะโดยรอบแถวนี้นะคะนั่นเองนะคะจากการที่อาจารย์ได้ถามหลายๆคนเขาบอกว่า เคยมีคนขุดได้นะคะธรรมรงค์นะคะดาบเนาะพระแสงขันชัยศรีนะคะแล้วก็วัตถุโบราณอื่นๆหลายชิ้นนะคะใน ปราสาทเมืองปราสาทต่ำหรือวัดต่ำนะคะแล้วก็วัดต่ำนี้นะคะในจุดฐานของวัดต่ำเดิมจะมีศิลาแลงนะคะจะเป็นที่ตั้งของเทวสถานโบราณมาก่อนเหมือนกันแต่มายุคอีกต่อมาก็ได้องค์พระศิวลึงนั้นนะคะก็มีการสร้างพระพุทธรูปโบกองค์ศิวลึงนั้นไว้ให้กลายเป็นพระพุทธรูปแต่ภายในนั้นจะเป็นองค์ศิวลึงนะคะนะดังนั้นเราจึงเห็นได้ว่าอาจจะมีศาสนาพราหมณ์ฮินดูเคยมาอาศัยอยู่ที่นี่มาก่อนและก็เคยมีการประกอบพิธีกรรม มาก่อนนะคะกลายเป็นพื้นที่นะคะศาสนสถานหรือโบราณสถานอันสำคัญแห่งหนึ่งก็เป็นได้นะคะแล้วก็พอมาในยุคต่อมานะคะกลุ่มชนอีกกลุ่มหนึ่งได้เข้ามาก็ได้มีการดัดแปลงนะคะพัฒนาการจนกลายเป็นแหล่ง ศาสนสถานของตนเองแล้วก็ในสัญลักษณ์ของตนเองนับถือนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือบริเวณโดยรอบที่เราเห็นเป็นแบบบริเวณโดยรอบแบบโบราณโบราณเห็นไหมคะท่านผู้ชมเห็นไหมจะเป็นเนินลงไปนะคะฉะนั้นอาจารย์มีความเชื่อว่าบริเวณแถบนี้ใต้พื้นดินตรงนี้เนินสูงตรงนี้ยังมีของมีค่านะคะถูกฝังอยู่นะคะอาจจะเป็นพระพุทธรูปหรืออาจจะเป็นสิ่งของมีค่าอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่ามีชาวบ้านเดินไปเดินมาก็อาจจะเก็บได้เหรียญโบราณนะคะวัตถุโบราณนะคะกำไรโบราณต่างๆมากมายเหลือเกินนะคะดังนั้นจึงถือว่าเป็น สถานที่แห่งหนึ่งนะคะที่ยังมีความ originality แล้วก็ยังมี วัตถุโบราณอยู่อย่างมากมายนั่นเองนะคะวันนี้อาจารย์ได้มาเที่ยวชมนะคะตอนนี้ฝนกำลังตกหนักเนาะนี้ไม่ได้แล้วนะคะเพราะฟ้ามืดมากเลยนะคะก็ขอบคุณนะคะวันนี้ที่แดดไม่ร้อนนะแล้วก็สามารถที่มาเที่ยวสถานที่ตรงนี้ได้แล้วก็ได้มาทำการถ่ายทำนะคะขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณเทพเทวดาแล้วก็ ขอบคุณโอกาสนะคะที่ทำให้อาจารย์ได้แวะมา ในที่นี่แล้วก็มีเวลาได้ลงมานะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวถ้าท่านต้องการอยากให้อาจารย์ยโสธรานะคะไปพื้นที่ใดแล้วก็ถ่ายทำนะคะแล้วก็ถ่ายวิดีโอแล้วก็มานำเสนอเพื่อให้เกิดความรู้นะคะทางประวัติศาสตร์นะคะอิงสังคมวัฒนธรรมความเชื่อฐานคติที่มานะคะต่างๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะในเขตแถบอีสานใต้นั่นเองนะคะกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะจากอาจารย์ดรยโสธราศิริภาประภากรกา ที่นี่มาปราสาทเต่าทองนะคะสวัสดีค่ะ